สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ทางขวาของ sin x ส่วนด้วย root x ให้ดูกันนะคะ โดยที่ถ้าเราดูจากตรงนี้เนี่ย มันจะไปต่อไม่ได้เนาะ เราก็จะใช้วิธีโลปิตาลเข้ามาช่วยโลปิตาลก็คือ diff บนส่วนด้วย diff ล่างแยกกัน ไม่ต้องแบบว่าใช้สูตร diff อะไรเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยใช้เป็น diff ข้างบนก็คือ diff sin เราจะได้ออกมาเป็น cos แล้วก็ส่วนด้วย diff ของ root x ถ้าเราแปลง root x มาเป็นเลขยกกำลังเนี่ย มันจะได้เป็น x ยกกำลัง1ส่วน2เราก็ตบเลขยกกำลังลงมา แล้วก็เอาเลขยกกำลังอะลบไป 1 ก็เลยจะได้ออกมาเป็นแบบนี้เนาะ เสร็จแล้วพอเรากลับเศษส่วนกลับขึ้นไป มันก็จะกลายเป็นลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ทางขวาของ2 root x cos x แบบนี้ แล้วพอเราลองแทนเลข0ลงไปอะมันก็จะได้เป็น2คูณ root 0ก็ได้0 cos 0ก็ได้1เนาะ เพราะฉะนั้น0คูณอะไรก็เลยได้0ข้อนี้ก็เลยตอบ0ได้เลย ก็ถ้าใครถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม มีคำถามก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ ก็วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ